เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะชีสเบอร์เกอร์ สลัดผัก เฟรนช์ฟรายง่ายๆ สไตล์ homemade เนาะค่ะเนาะ ไปกันเลย
How much you want on there?
Enough here, darling?
Mm-hmm.
Like good everyone, no?
Yeah, good, daddy. Enough here, daddy?
No.
No? Oh dear.
No, no, no.
Enough here, daddy?
No.
Oh, you want everything. Okay. Salad here. ของต้องมีติดบ้านตลอดค่ะกล้องนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเจ็ดสิบสองค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะเอาอะไรมากมาย กาแฟได้ กาแฟเราได้ กาแฟดำแม่บ้านทานประมาณนี้เลยค่ะ เลิกใส่ครีมแล้วตอนเนี้ยค่ะ ก็เอากล้วยกาแฟออกไปทิ้ง บรรยากาศนอกบ้านวันนี้ร้อนอีกแล้วค่ะ ฝนไม่ตก Coming now. Yeah.
What degrees is it?
It's a little cool right now, but it'll be warm later.
Hot today, lovely.
All summer you didn't go on the swing. There you go. Here, dude.
Well,
If you don't have a playground at school, you have to use the playground here.
there is a playground, but there's no equipment.
Well, you can put the swings and slides and all that stuff.
For the bee. Look at that. Very good day today.
ให้เพิ่น <laughs> เพิ่นฟรีเนาะค่ะเนาะบ่กล้ากินค่ะ ถ้าเอามาย่างเนาะค่ะเนาะ ย่างกินกับส้มตำ มีการอ่านกินนำพร้อม ดูสิอ๋อ You doing Princess นารินทำอะไรลูก
I'm planting weeds.
อืม นาย
Oh, that's a hunk of seed.
เนี่ยค่ะ เขียดอีโม่ค่ะ เนี่ย หลายคักค่ะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าอ่านกินอยู่ค่ะ แต่บ่กล้ากินค่ะ ว้าว เลิกเรียนมา สวิง
And uh, chain.
My hands are green.
โอ้
Because you haven't used the swing in too long. It's uh, paint came off.
บรรยากาศดีอีกหนึ่งวันค่ะวันนี้ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป นลินเลิกเรียนมาก็จะประมาณเนี้ยค่ะวันนี้ อยากเล่นนอกบ้าน What you do with him, darling? You want let he free now? Oop. ไปได้แล้ว ไปได้ แล้ว
Mommy, please. Okay. It's where it wants to be.
วันนี้เข้าครัวทำชีสเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนะคะ ชีสเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายค่ะ วันนี้พ่อบ้านอยากกินเบอร์เกอร์ ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เฟรนช์ฟรายสำเร็จรูปมาแล้วในห่อเนี่ยค่ะ แล้วก็ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะชีสเบอร์เกอร์ สลัดผัก เฟรนช์ฟรายง่ายๆ สไตล์ homemade เนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ อาหารเย็นง่ายๆ สไตล์แม่บ้าน ชีสเบอร์เกอร์ โอ้ ร้อนๆ จากเตาเลยค่ะ เฟรนช์ฟราย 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 นารินฟอร์มพร้อมพร้อมพร้อมโอ้ร้อนนะลูกนะ ชีสเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ ให้นาริน เนี่ย เป็นไฟรายให้นาริน Just give me daddy.
Can I tip you? You okay?
Yeah, please.
What?
Can I tip?
Yeah.
โอ้โอ้ เรียบร้อยค่ะ